บอกเขาเอาขอเอาแคนดิเดตหน่อย
อ่า
แคนดิเดต ก่อนหน้าเนี่ย มีโซชาเข้ามาด้วย
ครับ
ฟอร์เรนแพทเทนเบิร์กเนี่ยครับเป็นคนรายงานนะครับว่าคืออย่าแปลกใจนะครับเขาต้องการแบบแผนระยะสั้นก่อน
อ่า
อือฮึ
อ่า
เพราะมันมีกระแสว่าอยากจะรอชาบี้อลอนโซ
อ๋อ อ่า
ทีนี้มันต้องการ interim manager กุนซือชั่วคราว
อ่าอ่าอ่า
ครับ
แต่ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็มีฮันซี่ฟลิก ผมพูดชื่อให้หมดเลยนะโอ
อ่า
อือฮึ
เล่ ฮันซี่ฟลิกมูรินโญ่
อ่าสามคน
วันนี้เราตัดคล็อปไปเลยคล็อปมีหลุดมาคนที่4แต่มันไม่เป็นไปไม่ได้
ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นรู้สึกว่าเอเย่นเขาจะมาปฏิเสธแบบเสียงแข็งเลยว่าเป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปไม่ได้หรอก
อือฮึ
ไม่มา
โหคล็อปอยู่กับดอร์ทมุนด์มาขนาดนั้นพี่
อืมไม่
อืม
ถูกป่ะ
มาไม่มา
ใช่ครับ
อ่ะพี่จุนครับทีนี้3คนนะฮะ
อือฮึ
โซชา
ครับ
ที่พูดรวมเลยก็ได้ครับ
อ่า
แล้วก็มูรินโญ่รวมถึงฮันซี่ฟลิก
คือก่อนพี่จุนบอกนี่คืออยากจะบอกว่าไอ้ฟลอเรียนแพลเทนเบิร์กที่รายงานโซชาหลายคนอาจจะขำแต่ว่าเขาอะ ทวิตก่อนที่สโมสร จะออกแถลงการอย่างเป็นทางการอีกนะ
จะเอาทูเคิลออกใช่
อือฮึ
เออเชื่อถือน่าเชื่อถือได้ใช่
เขาก็เป็นสายบอล เยอรมันอยู่แล้วฮะ
ใช่
คือถ้าถามในสามคนเนี้ย
ครับ
สิ่งที่อยากเห็นที่สุดอะอยากเห็นมูรินโญ่
อืม
ในลีกบุนเดส
โอ้เพราะยังไม่เคยคุม
ใช่
เออนะ
อยากเห็นความสำเร็จของมูรินโญ่
เออเออเออใช่ใช่
คือการได้19ถ้วยนะ
ครับ
โอ้โหกับ5สโมสรนี่มันยิ่งใหญ่มาก
อืม
คือโอเคอะเขาอาจจะมีช่วงเวลาที่ ต่ำสุดในเรื่องของช่วงพอไปอยู่รับงานแล้วอะ
อืม
มันจะดีเริ่มต้น แล้วพอหลังจากนั้น 2 ปีปุ๊บเขาจะเริ่ม
ฤดูกาลที่ 3
down ลงเป็นเรื่องธรรมชาติมันเหมือนความหมดความท้าทายแล้วในส่วนตัวเขาเองนะแต่ด้วยวัย 61 ปีของมูรินโญ่อะมันยังไปได้ต่อ
อืม
ประสบการณ์เขาแต่ทีเนี้ยมันจะทำให้เห็นว่าถ้าเขาไปท้าทายกับอะไรที่เขาไม่เคยเจอบรรยากาศของบุนเดสอ่ะ
จะเอาโอเคไหม
อืม
แล้วฟุตบอล บาเยิร์นมันไม่ใช่รับแล้วโต้ไงมันก็ด้วย
คือ เรา
ไหวไหม
ตามสภาพแบบ
อ่านว่า
มันต้องใส่
ภาพมันติดตรงนั้นอ่ะมันติดว่าอย่าลืมณปัจจุบันอ่ะบาเยิร์นเองปัญหาในเรื่องของเกมรับที่ไม่มีวินัย
เออมันต้องใส่ อ่า
ถ้าได้คนทรงนี้ไป
อ่า
ไขเกมรับเพราะบุคลิกเกมรุกอ่ะมันดีกันหมดอยู่แล้ว
อ่า
แค่ทำไงให้เชื่อมั่นในเกมรับที่เหนียวแน่นแล้วไปสู่เกมรุกที่รวดเร็ว
ตอนนี้ก็ยังหาแนวรับที่ลงตัวไม่ได้นะไออูปาเมกาโน่นี่สองนัดหลังนี่ก็ไปเลอะไปเถอะไม่รู้
อืม
จริง
ไปแล้วนึกออกไหมนี่คือคนที่โค้ชเลือกนะ
<laughs> สถิติใหม่
เดลิกอย่างเงี้ย
อืม
แล้วโอ้ไดเออร์อย่างเงี้ยไปดึงตัว
อืม
ไดเออร์นี่แบบ
แฟนสเปอร์ยังงงเลยโอ้
มันบอกคลาสถึงโค้ชไงว่า
ใช่อ่ะ
ต้องการอะไรแล้วเป็นคนยังไง
เออ
แต่มูรินโญ่เลือกคนที่นี่
มัน
mentality เหลี่ยมไหวพริบแล้วมีเขาเรียกว่ามีเลสในในการเล่นนะมีความ
อื มอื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 ม
เฉลียวฉลาดในการเล่น
แต่เขาก็เจอคำถามนี้ตั้งแต่คุมทีมเกมบุกทั้งนั้นเลยนะ
อืม
ก็แมนยูก็ตอนไปคุมก็บอก
เออ
มีอยู่แล้ว
แล้วส
รับอ่ะ
เปอร์อะ
อืม
เออ
ไอ้พวกนี้2ทีมนี้ก็คือทีมรุก
อืม
ใช่
อ้าวทำไมเอามาก็ฉันจะเล่นแบบนี้
อืม
แต่คือได้แชมป์ไง
อืม อืม
ใช่ไหมปัญหามันก็แบบ
มันอาจจะไม่สวยงามอ่ะแต่มันมีความละเอียด
เออมันก็
คือเป็นแชมป์กับ
แต่ถ้า
เออ
แมนยูกับโรม่า
เออ
เออแต่ว่า
สเปอร์โดนไล่ออก
<laughs> เออใช่
ก่อนคุม
ใช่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 
แต่ก่อนโดนัทชิงใช่ปะ
เราถ่ายนี่ไง
เสียดายเสียดายตอนนั้น
เออ ด่างพร้อยรอยด่างพร้อย
เขาบอกว่าไม่ใช่ทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์นี่คือทีมแดเนียลเลวี
อ่า
คือถ้าพอเทียบฟิกอะฟิกเราเคยเห็นละ
อ่า
อ่า
ฟิกพอไปกับทีมชาติเขาก็เลยเอ้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเขาโดนลดเครดิตตัวเองแ
เนี่ย
อืม
ต่ถามว่าบรรยากาศของเขาเขามารับงาน5แชมป์สำหรับเขาโอ้โหยิ่งใหญ่นะ
อืม
มีคนในนี่บอกว่าเฮียมูกับทูเคิลก็ไม่น่าต่างกันอันนี้โค้ชจุนมองว่าไงมุมมองนะ
แต่ คือโอเคอ่ะอาจจะมองในภาพที่ติดกับพรีเมียร์ลีกอาจจะ
อือฮึ
เออ
ในมุมนะแต่ถ้าถามว่าอยากเห็นอะไรอยากเห็นทัศนคติของเขากับลีกใหม่ๆที่เขาไม่เคยสัมผัสตรงเนี้ย
อ่า
เอออันนี้ก็น่าลองนะ
ในมุมมองนะเออใช่มันน่าตัดสินใจน่าเลือก
อืม
อะไรเงี้ยเออ
เดี๋ยวก่อนนะโชเซ่เหลือ ลีเอิงกับบุนเดสมาจากโปรตุเกส
ครับ อืม
ปอร์โต
อืม
ปาโต้
มาเชลซีกับพรีเมียร์ลีกจบแล้ว
มาเชลซี
ครับ
แล้วก็เกาโชแล้ว
การโชว์แล้ว
ลาลิก้าแล้ว
ครับ
เกาโชนี่
ลาลิก้า
triple แชมป์ด้วย
เอออินเตอร์
อินเตอร์มิลาน
เออน่าสนใจนะเพราะขาดบุนเดสนะ
เออ
ใช่อยากเห็นจริงๆอยากเห็นแล้วเชื่อว่าบรรยากาศในบุนเดสคงจะ
กับขาดลีเอิงนะ
มีอะไรที่แบบ
ใช่ต้องได้คนปากดีๆไปสักคนหนึ่งนะ
แต่บอร์ดเขาจะโอเคเหรอพี่
ฮะ
นะ
เออสไตล์เยอรมันมันนะ
วันนี้มันมีข่าววันนี้มันมีข่าวคอนเต้เลยนะโอ้พระเจ้าแฟนบาเยิร์นนี่ล้มเลย
เออใช่
โอ้โหท่านมานี่ก่อนแมตช์สุดท้ายให้คอนเต้ไปนั่งข้างสนามได้ไหม <laughs> ได้ดูบรรยากาศการจับมือหน่อย
แล้วก็มีอีกหนึ่งข้อมูล
เออ
ทีมงานของเราคุณคม
อ่าฮะ
เซียนบุนเดสเหมือนกัน
อ่า
เขาดูแลบุนเดสไฮไลท์ตลอด
อืม
เขาไปดูมาว่าบอกว่า ฮันซี่ฟลิก เอเย่นเขาไม่ถูกกับผู้บริหารบาเยิร์น
อืม
อืม
ก็เลยอาจจะมีโอกาสและฮันซี่ฟลิกเองก็อยากจะไปลองงานใหม่ที่บาร์ซ่า
อืม
ยกเว้นบาร์เซโลนายังไม่ดีขึ้นนะ
อืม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 น่าจะยังไม่ดีหรอกเพราะว่าล่าสุดนี่รู้สึกว่าลาลิก้าก็จำกัดการใช้เงินอีก
เรื่องเงินอ่ะ
อืม
ค่าเหนื่อย
บาร์ซ่าคนอยากไปลองไงแต่แบบโอ้โหมันวิกฤต
ค่าเหนื่อยมันไม่ได้อะ
โอ้วิกฤตมากเลยอ่ะเพราะฉะนั้นพี่จุนฟันธงว่าอยากได้ในมุม
นะครับผม
ใช่
มองพี่จุนมองว่าบาเยิร์นเหมาะกับ The Special One
มองว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่สามารถเอาชุดนี้อยู่
อ่า
อื
การที่อย่าลืมนะซูเปอร์สตาร์อยู่ในทีมแล้วคุณไม่สามารถที่จะดูแลผู้
ม
อืม
เล่นในทีมได้ดีเนี่ยมูรินโญ่เอาอยู่ในตรงนี้แล้วเข้ามาดูวิธีการเล่น
อืม อืม
อย่าลืมว่าบาเยิร์นอ่ะวิธีการเล่นดีอยู่แล้ว
อืม
อืม
ใครมาก็ต้องการันตีหนึ่งแชมป์อ่ะ
อ่า
อืม
บทสุดท้ายอ่ะ
อืม
แต่คนที่มาแล้วดูแลในบรรยากาศทีมไม่ได้เนี่ยสำคัญกว่า
อืม